มาระโกบทที่เก้า การจำแลงพระกายของพระคริสต์พระองค์ยังตรัสแก่เขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าในพวกท่านที่ยืนอยู่ที่นี่มีบางคนที่จะ ไม่รู้รสความตายจนกว่าจะได้เห็นอาณาจักรของพระเจ้ามาด้วยฤทธานุภาพ ครั้นล่วงไปได้หกวันแล้วพระเยซูทรงพาเปโตรยากอบและยอห์นขึ้นภูเขาสูงแต่ลำพังแล้วพระกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าเขาและฉลองพระองค์ก็ส่องประกายขาวดาว ขาวดุจหิมะ จะหาช่างฟอกผ้าทั่วแผ่นดินฟอกขาว ให้ขาวอย่างนั้นก็ไม่ได้ แล้วเอลียากับโมเสสก็ปรากฏแก่พวกสาวกเหล่านั้น และเฝ้าสนทนากับพระเยซูฝ่ายเปโตรทูลพระเยซูว่า พระอาจารย์เจ้าข้าซึ่งเราอยู่ที่นี่ก็ดีให้พวกข้าพระองค์ทำพลับพลาสามหลังสำหรับพระองค์หลังหนึ่งสำหรับโมเสสหลังหนึ่งสำหรับเอลียาหลังหนึ่งที่เปโตรพูดอย่างนั้นก็เพราะไม่รู้จะว่าอย่างไรด้วยเขาทั้งหลายกำลังกลัวนักแล้วมีเมฆมาปกคลุมเขาไว้และมีพระสุรเสียงออกมาจากเมฆนั้นว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราจงฟังท่านเถิดทันใดนั้นเมื่อสาวก แลดูรอบก็ไม่เห็นผู้ใด แลเห็นพระเยซูทรงอยู่กับเขาเมื่อกำลังจะลงมาจากภูเขาพระองค์ตรัสกำชับเหล่าสาวกไม่ให้นำสิ่งที่ได้เห็นนั้นไปบอกแก่ผู้ใดจนกว่าบุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย เหตุการณ์นั้นเหล่าสาวกก็เก็บงำไว้ แต่ซักถามกันว่าที่ตรัสว่าจะเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นจะหมายความว่าอย่างไรเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าเหตุไฉนพวกธรรมจารย์จึงว่าเอลียาจะต้องมาก่อนพระองค์ตรัสตอบเขาว่าเอลียาต้องมาก่อนจริงและทำให้สิ่งทั้งปวงคืนสู่สภาพเดิมอันหนึ่งมีคำเขียนไว้อย่างไรถึงบุตรมนุษย์ว่าพระองค์จะต้องทนทุกขเวทนาหลายประการและคนจะดูหมิ่นละทิ้งพระองค์เสียแต่เราบอกแก่ท่านทั้งหลายว่าเอลียานั้นได้มาแล้วและซึ่งเขาใคร่จะทำแก่ท่านอย่างไรเขาก็ได้กระทำแล้วตามที่มีคำเขียนกล่าวไว้ถึงท่านอัครสาวกเก้าคนที่ขาดฤทธิ์อำนาจเมื่อพระองค์ได้เสด็จมายังเหล่าสาวกก็ทอดพระเนตรเห็นฝูงชนเป็นอันมากอยู่ล้อมรอบเขาและพวกธรรมจารย์กำลังซักไซ้ไล่เลียงเขาอยู่ทันใดนั้นเมื่อบรรดาประชาชนเห็นพระองค์ก็ประหลาดใจนัก จึงวิ่งเข้ามาเคารพพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามพวกธรรมจารย์ว่าท่านซักไซ้ไล่เลียงกับเขาด้วยข้อความอันใด มีคนหนึ่งในหมู่ประชาชนทูลตอบว่าอาจารย์เจ้าข้า ข้าพระองค์ได้พาบุตรชายของข้าพระองค์มาหาพระองค์เพราะผีใบ้ เข้าสิง ผีพาเขาไปที่ไหนที่ไหน ก็ทำให้ล้มชักดิ้นไป มีอาการน้ำลายฟูมปาก และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แล้วก็อ่อนระโหย ข้าพระองค์ได้ขอเหล่าสาวกของพระองค์ให้ขับผีนั้นออกเสีย แต่เขาขับให้ออกไม่ได้ พระองค์จึงตรัสแก่คนนั้นว่า โอ้ คนในยุคที่ขาดความเชื่อ เราจะต้องอยู่กับเจ้านานเท่าใด เราจะต้องอดทนกับเจ้านานเท่าใด จงพาเด็กนั้นมาหาเราเถิด เขาก็พาเด็กนั้นมาหาพระองค์ และเมื่อเห็นพระองค์แล้ว ทันใดนั้นผีนั้น จึงทำให้เขาชักล้มลงกลิ้งเกือกที่ดินมีน้ำลายฟูมปาก พระองค์จึงตรัสถามบิดานั้นว่าเป็นอย่างนี้มานานสักเท่าใด บิดาทูลตอบว่าตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆมา และผีก็ทำให้เด็กตกในไฟและในน้ำบ่อยๆ หมายจะฆ่าเสียให้ตาย แต่ถ้าพระองค์สามารถทำได้ขอโปรดกรุณาและช่วยเราเถิด พระเยซูจึงตรัสแก่บิดานั้นว่า ถ้าท่านเชื่อได้ ใครเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง ทันใดนั้นบิดาของเด็กก็ร้องทูลด้วยน้ำตาไหลว่า ข้าพระองค์เชื่อ พระองค์เจ้าข้า ที่ข้าพระองค์ยังขาดความเชื่อนั้น ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เชื่อเถิด เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นประชาชนกำลังวิ่งเข้ามา พระองค์ตรัสสำทับผีโสโครกนั้นว่า เจ้าผีใบ้หูหนวก เราสั่งเจ้าให้ออกมาจากเขา อย่าได้กลับเข้าสิงเขาอีกเลย ผีนั้นจึงร้องอื้ออึงทำให้เด็กนั้นชักดิ้น เป็นอันมาก แต่แล้วก็ออกมาเด็กนั้นก็แน่นิ่งเหมือนคนตายจนมีหลายคนบอกว่าเขาตายแล้ว แต่พระเยซูทรงจับมือพยุงเด็กนั้น เด็กนั้นก็ยืนขึ้น เมื่อพระองค์เสด็จเข้าในเรือแล้ว เหล่าสาวกของพระองค์ ทูลถามพระองค์เป็นส่วนตัวว่าเหตุไฉนพวกข้าพระองค์ขับผีนั้นออกไม่ได้ พระองค์ตรัสตอบเขาว่าผีอย่างนี้จะขับให้ออกไม่ได้เลย เว้นแต่โดยการอธิษฐานและการอดอาหาร พระเยซูทรงพยากรณ์ถึงการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ พระองค์กับเหล่าสาวกจึงออกไปจากที่นั่นและดำเนินไปในแคว้นกาลิลี แต่พระองค์ไม่ประสงค์จะให้ผู้ใดรู้ด้วยว่าพระองค์ตรัสพร่ำสอนสาวกของพระองค์ว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบหมาย ในเงื้อมือของคนทั้งหลายและเขาจะประหารท่านเสียเมื่อประหารแล้วในวันที่สามท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่แต่ถ้อยคำนี้เหล่าสาวกหาเข้าใจไม่ครั้นจะทูลถามพระองค์ก็เกรงใจสาวกคนไหนจะเป็นใหญ่กว่าพระองค์จึงเสด็จมายังเมืองคาเปอร์นาอุมและเมื่อเข้าไปในเรือแล้วพระองค์ตรัสถามเหล่าสาวกว่าเมื่อมาตามทางนั้นท่านทั้งหลายได้โต้แย้งกันด้วยข้อความอันใดเหล่าสาวกก็นิ่งอยู่เพราะเมื่อมาตามทางนั้นเขาได้โต้เถียงกันว่าคนไหนจะเป็นใหญ่กว่ากันพระองค์ได้ประทับนั่งแล้วทรงเรียกสาวกสิบสองคนนั้นมาตรัสแก่เขาว่าถ้าผู้ใดใคร่จะได้เป็นคนต้นก็ให้ผู้นั้นเป็นคนท้ายสุดและเป็นผู้รับใช้ของคนทั้งปวงพระองค์จึงทรงเอาเด็กเล็กๆคนหนึ่งมายืนท่ามกลางเหล่าสาวกและทรงอุ้มเด็กนั้นไว้ตรัสแก่สาวกว่าถ้าผู้ใดจะรับเด็กเล็กๆเช่นนี้คนหนึ่งในนามของเราผู้นั้นก็รับเรา และผู้ใดได้รับเราผู้นั้นก็ไม่ใช่รับเราแต่รับพระองค์ ผู้ทรงใช้เรามา ทรงว่ากล่าวสาวกที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ยอห์นจึงทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพวกข้าพระองค์ได้เห็นคนหนึ่งขับผีออกโดยพระนามของพระองค์ซึ่งคนนั้นมิได้ตามพวกเรามาและข้าพระองค์ได้ห้ามเขาเพราะเขามิได้ตามพวกเรามาพระเยซูตรัส ว่าอย่าห้ามเขาเลยเพราะว่าไม่มีผู้ใดจะกระทำการอัศจรรย์ในนามของเราแล้วอีกประเดี๋ยวหนึ่งอาจกลับพูดประณามเราเพราะผู้ใดไม่เป็นฝ่ายต่อสู้เรา ผู้นั้นก็เป็นฝ่ายเราแล้วเพราะเราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดจะเอาน้ำถ้วยหนึ่งให้พวกท่านดื่มในนามของเรา เพราะท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายพระคริสต์ผู้นั้นจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้ทรงเตือนถึงนรกแต่ผู้ใดจะทำผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งที่เชื่อในเราให้หลงผิดถ้าเอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอผู้นั้นถ่วงเสียในทะเลก็ดีกว่าแต่ถ้ามือของท่านทำให้ท่านหลงผิดจงตัดมันทิ้งเสียซึ่งจะเข้าสู่ชีวิตด้วยมือด้วนยังดีกว่ามีสองมือและต้องตกนรกในไฟที่ไม่มีวันดับ ในที่นั้นตัวหนอนก็ไม่ตายและไฟก็ไม่ดับเลยถ้าเท้าของท่านทำให้ท่านหลงผิดจงตัดมันทิ้งเสียซึ่งจะเข้าสู่ชีวิตด้วยเท้าด้วนยังดีกว่ามีเท้าสองเท้าและต้องถูกทิ้งลงในนรกในไฟที่ไม่มีวันดับ ในที่นั่นตัวหนอนก็ไม่ตายและไฟก็ไม่ดับเลย ถ้าตาของท่านทำให้ท่านหลงผิด จงควักออกทิ้งเสีย ซึ่งจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าด้วยตาข้างเดียวยังดีกว่ามีสองตา และต้องถูกเผาทิ้งในไฟนรก ในที่นั่นตัวหนอนก็ไม่ตาย และไฟก็ไม่ดับเลย ด้วยว่าคนทั้งปวงจะต้องถูกชำระด้วยไฟ และเครื่องบูชาทุกอย่างจะต้องถูกชำระด้วยเกลือ ห้าสิบเกลือเป็นของดี แต่ถ้าเกลือหมดรสเค็มแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ ท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัว และจงอยู่สงบสุขซึ่งกันและกัน เอเมน